สวัสดีค่ะ มาต่อกับข้อที่ 7 เนาะข้อที่ 7 คำถามคือว่าพริกหอมเนี่ยต้องการสร้างกรงกระต่ายที่มีเนื้อที่ 55 ตารางเมตรนะคะ ติดกับรั้วบ้านทุกคน ถ้าในหนังสือเนี่ยมันจะมีรูปประกอบมาให้ด้วยเนาะก็จะเป็นรูปบ้านนะคะ อันนี้คือเป็นบ้านมาแบบนี้เลย นี่เป็นบ้านแบบนี้นะคะ อันนี้สมมุติบ้านเนาะแล้วก็มีรั้วไว้แบบนี้ อันนี้คือรั้วกระต่ายรั้วกระต่ายนี่ อันนี้ก็คือรั้วบ้าน นะคะ นี่คือรั้วบ้าน นะคะ ทีนี้แล้วทีเนี้ยเขาต้องการสร้างกรงนะคะ สร้างกรงกระต่ายให้ติดกับรั้วบ้าน แปลว่าต้องสร้างกรงนะคะ ที่มันมีลักษณะแบบนี้ เนี่ย สร้างกรงไว้อย่างเงี้ย โอ้กรงก็ต้องเป็นกรง สี่เหลี่ยมเนาะ นี่ต้องสร้างกรงกระต่ายแบบนี้ อันนี้คืออาจจะวาดไม่สวยนะทุกคน อันนี้คือบ้าน อันนี้คือรั้วนะคะ <laughs> จินตนาการให้มันสวยๆเนาะ ทีนี้นะเขาบอกอีกว่านะ แปลว่าต้องสร้างกรงกระต่ายให้มีเนื้อที่ก็คือ 55 ตารางเมตร นี่ต้องการกรงสีชมพูนี้นะคะ ที่คุณครูใช้เส้นสีชมพูเนี่ยก็คือเป็น 55 ตารางเมตร ทีนี้นะคะคำถามก็คือมีว่าถ้ารั้วของด้านทั้ง 3 นี่เห็นไหมมีด้าน 3 ด้าน นี่ติดกับรั้วบ้านนะคะ รั้วทั้ง 3 เนี่ยกรงกระต่ายรวมกันถ้าความยาวของด้านทั้ง 3 ของกรงกระต่ายรวมกันเป็น 21 เมตร แปลว่าเอาทั้งด้านสีชมพูทั้ง 3 ด้านเนี่ยมารวมกันได้เป็น 21 เมตร คำถามก็คือว่าจงหาความกว้างและความยาวของกรงนะคะ ก็ให้เลยนะคะ ครูกำหนดให้ x เนี่ยเป็นความกว้างของกรง แปลว่า ตรงนี้ก็ x เหมือนกัน ส่วนตรงเนี้ยยาวเท่าไหร่เอ่ย เนื่องจากว่าความยาวของด้านทั้ง 3 เนี่ยรวมกันเป็น 21 เมตรนะคะ แปลว่าเอา 21 ตั้ง แล้วก็ลบด้วย x ทั้ง 2 ตัวนี้จะได้ด้านนี้ออกมา ลบ x ทั้ง 2 ตัวก็ลบกับ 2x เลยแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะได้เป็นความยาวของด้านทั้ง 3 เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาเขียนสิ่งที่ เราวิเคราะห์นะคะ สิ่งที่เราวิเคราะห์ก็คือเรากำหนดให้เลย ครูให้นะคะ ให้ กรงกระต่ายนะคะ เขาต้องการหาความกว้างเนาะ กว้าง x เมตรนะคะ หน่วยเป็นเมตรเนาะ แล้วก็ยาว ยาวนะคะ ที่เรากำหนดได้ก็คือ จะได้เลยเนาะ จะได้ความยาว อันนี้ให้เข้าใจตรงกันนะคะ ว่าเป็นความยาวของกรงกระต่ายเนาะ ก็คือ 21 ลบกับ 2x เมตรนี่ ก็ เนื่องจากเลยนะคะว่าเนื่องจากเนี่ยกรงกระต่ายมีพื้นที่ 55 ตารางเมตรก็จะได้ดังนั้นนะคะ เขียนดังนั้นเลยนะคะ พื้นที่ของกรงกระต่ายนะคะ เนื้อที่เนาะก็ กว้างคูณกับยาวนะคะก็จะได้เป็น x นะคะคูณกับ21ลบ 2x แบบนี้ค่ะเท่ากับ55เราก็แก้สมการเลย x ไปคูณกับ21นะคะก็จะได้เป็น 21x ค่ะต่อไป x นะคะไปคูณกับลบ 2x ค่ะก็ได้เป็นลบ 2x กำลัง2นะคะเท่ากับ55แล้วก็ย้ายทำฝั่งขวาของสมการให้เป็น0ค่ะทุกคนเราก็ย้ายมาเลยครูขอจัดเรียงใหม่หน้านี้ก็เป็นลบ 2x ไว้ตรงนี้อันนี้บวก 21x นะคะย้าย55มาก็เป็นลบ55ค่ะเท่ากับ0ทีนี้ต้องการแก้สมการก่อนอื่นนะคะต้องทำให้ข้างหน้าของ x กำลัง2เนี่ยให้มันเป็นบวกก่อนครูก็คูณลบ1นะคะเข้าไปทั้งหมดของสมการก็จะได้เป็น 2x กำลัง2ลบ 21x ค่ะบวกกับ55เท่ากับ0แบบนี้ พอได้แบบนี้มานะเราก็แก้สมการเลย นี่คือขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ก็แยกเป็น2วงเล็บเลยก็ได้นะคะไม่ต้องใช้สูตรเลยก็ดูพจน์หน้าก่อน 2x กำลัง2เนี่ยแยกได้เป็น 2x กับ x แบบนี้ค่ะทีนี้นะคะเราก็ดูอีกว่านะคะเราต้องเติมอะไรลงไปที่จะทำให้ได้เป็นคูณกันได้55แล้วเช็คพจน์กลางเราได้ลบ 21x นะครูลองเติมลบ11นะคะกับลบ5ถ้าทุกคนลองแล้วมันจะได้อันเนี้ยคูณกันได้เป็นลบ 11x ตรงนี้เช็คพจน์กลางใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลแบบนี้ค่ะนี่ก็ได้ลบ 10x ก็รวมกันได้เป็นลบ 21x พอดีนี่คือวิธีการเช็คพจน์กลางนะคะส่วนตรงนี้ก็คูณกันได้55พอดีเนาะก็ดังนั้นนะคะพอเราได้มาแล้วดังนั้นนะคะ 2x ลบ11เนี่ยจะเท่ากับ0หรือนะคะ x อาจจะเป็น x เท่ากับ5นั่นเองถ้าฝั่งนี้ก็คือเราก็แก้สมการไป11ย้ายไปจากลบก็เป็นบวกค่ะทีนี้ต้องการหา x อีกจาก2ที่คูณอยู่ก็ย้ายไปเป็นหารค่ะหรือฝั่งนี้หารค่ะเรียบร้อยนะคะแปลว่าเราได้ x 2ตัว2ค่าก็คือ11ส่วน2กับ5นะคะเราก็มาดูก่อนว่าถ้าสมมุติว่า x เนี่ยเป็น11ส่วน2นะคะถ้า x เป็น11ส่วน2เนาะถ้านะคะ x ในที่นี้เป็นความกว้างของกระต่ายนะคะของกรงกระต่ายนะคะไม่ใช่กระต่ายถ้าความกว้างของกรงกระต่ายใช้ได้ทั้งสองค่าเลยนะคะเพราะมันเป็นบวกเนาะทีนี้มาเช็คความยาวก่อนว่าจะใช้ได้ไหมความกว้างของกระต่ายเนี่ย11ส่วน2นิ้วก็จะมีความยาวความยาวก็คือเรากำหนดให้เป็นอะไรคะจากโจทย์ก็คือ21ลบ 2x เนาะก็21ลบ 2x ก็คือที่เราแทนก็คือ11ส่วน2แบบเนี้ยก็จะเท่ากับตรงนี้ตัดกันได้เลยเนาะก็ได้เป็น10นะคะเป็น10เมตรนี่ นี่ แต่ทีนี้ถ้านะคะ ถ้าเหมือนกันความกว้างของกรงกระต่ายครูขอใช้ซ้ำกันแบบนี้เนาะ 5 เมตรนะคะ ก็ จะมีความยาวก็ 21 นะคะ ลบอะไรนะ ลบ 2x ใช่ไหมลบ 2 คูณกับ 5 แบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็น 21 ลบกับ 10 ก็ได้เป็น 11 เมตรนั่นเองนะคะ ก็ตอบได้ 2 แบบเลยนะคะ โอเคเนาะ กว้าง ถ้ากว้าง 11 ยาว 10 นะคะ แต่ถ้ากว้าง 5 ยาว 11 นั่นเองนะคะ โอเคนะคะสำหรับข้อที่ 7 นะคะ ก็ตอบประมาณนี้ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือข้อที่ 8 เลยค่ะ